อีกหนึ่งกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วไม่กี่วันนี้ก็คือลอยกระทงนะครับลอยกระทงเนี่ยประเพณีที่ต้องบอกว่าเป็นที่ตื่นตาตื่นใจแล้วที่สำคัญหลังจากที่โควิดกลับมาดีขึ้นสถานการณ์ดีขึ้นหลายพื้นที่ก็มีการจัดกิจกรรมนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยได้ไปร่วมสืบสานประเพณีไทยกันนะครับ โดยเฉพาะกรมประชาสัมพันธ์นะครับคุณหมอครับกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยจัดกันทุกปีนะครับยกเว้นปี ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับที่มีโควิดเราก็ไม่ได้จัดกันทีนี้ปีนี้เขากลับมาจัดอีกแล้วนะครับเริ่มวันนี้ครับคุณหมอ
ครับ
วันที่หกจนถึงวันที่แปดเลยนะครับ ที่ซอยอารี
ครับ
นะกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับโดยเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับรวมถึงสำนักงานเขตพญาไทสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพเนี่ยเขาไปร่วมกันในการตรวจสอบความแข็งแรงของท่าน้ำที่จะใช้ในการลอยกระทงในครั้งนี้นะครับเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่จะไปร่วมงานต้องบอกคนไปเป็นพันนะรวม สองสาม วันที่ผ่านมาอันนี้เป็นพิธีเปิดของปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับถามว่า ในงานเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมีการเนี่ยนะครับมีการร้องเพลงมีการแสดงดนตรีจากวงดนตรีของกรมประชาสัมพันธ์นะครับมีการออกร้านต่างๆนี่อาหารอร่อยมาก
ครับ
แล้วก็นี่เรามีสระนะครับมีสระน้ำภายในกรมประชาสัมพันธ์มีกระทงเยอะแยะเห็นนะลูกเล็กเด็กแดงนี่คู่รักก็ไปกันเป็นคู่มีกระทงจำหน่ายในนั้นเลยไม่ต้องถือมาจากบ้านก็ได้นะครับมีหลากหลายให้เลือกใครสนใจสามารถที่จะไปร่วมงานกันได้วันนี้เริ่มวันแรกนะครับวันที่หกจนถึงวันที่แปดวันที่แปดเนี่ยก็จะมีพิธีเปิดด้วยนะครับในช่วงห้าโมงเย็นโดยจะมีท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านอนุชานาคาสายท่านปลัดประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีแขกผู้ใหญ่ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดท่านรองอธิบดีบอกว่าจัดเต็มจัดยิ่งใหญ่แต่ภายใต้มาตรการที่มีความรัดกุมและก็มีความปลอดภัยนะครับเพื่อให้พวกเรานั้นนะครับได้ไปร่วมกันลอยกระทงอย่างสนุกสนานแล้วก็ชมดนตรีชมการแสดงด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอืม
ครับ ครับ สำหรับผู้ที่จะไปลอยกระทงนะฮะก็เตรียมการได้แล้วนะครับวันนี้ก็วันที่หกละ
ใช่ครับ
เราก็จะมีงานลอยกระทงทั่วประเทศในวันที่แปดนะครับกลางคืนนะครับ
วันที่แปด ครับ
ทีนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้งดใช้กระทงที่ทำจากวัสดุที่มันไม่สูญสลายนะ
อ๋อพวกโฟมพลาสติกอย่างนี้เนาะครับ
โดยเฉพาะโฟมพลาสติกเนี่ย เราต้องละเว้นเราต้องไม่ใช้นะฮะถ้าเป็นกระดาษบ้างก็ได้นะครับแต่ว่าที่ดีที่สุดเลยก็คือเราใช้พวก
นะ
วัสดุจากพืชนะครับพวก
ครับ
กล้วยใบกล้วยหรือว่าอย่างมันแพงไปเราอาจจะเป็นขนมปังก็ได้นะครับ
โอ้
ขนมปังนี้ลอยไปแล้วเลี้ยงปลาด้วยครับ
คุณหมอครับเคยเห็นในเห็นใน ติ๊กต็อก คลิปหนึ่งครับ
ครับ
คู่รักเนี่ยโอ้โหอธิษฐานกันนานมากเป็นเป็นเป็นกระทงแบบขนมปัง
ครับ
พอลงไปแป๊บเดียวครับไม่ถึงสิบนาทีไม่ถึงไม่ใช่ไม่ถึงยี่สิบวินาที หายเกลี้ยงนะฮะ ปลาตอดหมดเลยครับ
<laughs> ครับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นอาหารปลาไปด้วยในตัวอ่าถ้าเป็นกระทง
ครับใช่ก็ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดรักษาสิ่งแวดล้อมเพราะเดี๋ยวงานเราจบนะ <laughs> ที่กรมประชาสัมพันธ์
นะฮะ
วันรุ่งขึ้นไม่ต้องรุ่งขึ้นนะหลังงานนี่จะมีเจ้าหน้าที่ของเทศกิจเออขอรักษาความสะอาดของเขตมาช่วยกันเก็บกับ
อืมแล้วเยอะมาก
กรมประชาสัมพันธ์นะ
ครับ
ถ้ามันย่อยสลายไม่ได้นี่ลำบากแล้วครับ
อืม
เราจะต้องเอาไปฝังกลบแล้วก็ยี่สิบปีก็ไม่สลาย
ไม่สลายใช่ไหมฮะ
เราก็จะนอกจากเราจะไม่ได้บุญแล้วยังทำโทษให้กับโลกใบงามๆโลกใบนี้ให้ร้อนขึ้นด้วยนะครับก็ช่วยกันด้วยนะครับ
อืม ครับ ดังนั้นไปกันได้นะครับที่กรมประชาสัมพันธ์สารีสัมพันธ์นะครับที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือทางผู้จัดเนี่ยฝากบอกว่าอย่าลืมอันนี้
หน้ากากนะครับครับ
ควรจะสวมหน้ากากต้องใส่เพราะว่าคนเนี่ยแออัดแหละนะคนจะไปกันเยอะแต่มาตรการของเราเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการมีการให้สวมหน้ากากก่อนเข้างานนะครับแล้วก็บางพื้นที่ที่มีการลอยกระทงก็จะมีการเว้นระยะหน่อยมีการจัดระเบียบให้ให้ให้มีความปลอดภัยนะครับเชิญชวนนะฮะ
ครับหลายที่ที่จัดงานเนี่ยก็จะมีคนเข้าไปเยอะโดยเฉพาะถนนข้าวสารตามวัดวาอารามนี่ครับ บางที่เขาใช้การลงทะเบียนล่วงหน้านะฮะท่านท่านดูดีๆก่อนก่อนไปนะครับเพราะว่าถ้าท่านไปเยอะมากๆเขาไม่เข้าเดี๋ยวจะเสียอารมณ์นะฮะเพราะว่าเขากลัว
อ๋อ เดี๋ยวไปทะเลาะกับคนจัดอืม
เออกลัวกรณีเหมือนกรณีที่เกาหลีนะครับที่ตายไปร้อยห้าสิบกว่าคนเนี่ยก็เกิดจากการเบียดเสียด
อ่า อีแทวอน ครับ
ยัดเยียดแล้วก็ผลักกันล้มทับกันเหยียบย่ำอากาศไม่พอหายใจนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็ขอให้พวกเรา ไปเที่ยวสงกรานต์ขอโทษทีเที่ยว
ลอยกระทง
ลอยกระทงแบบปลอดภัยนะครับ
ครับนะฮะนี่ก็เป็นข่าวฝากประชาสัมพันธ์ฝากแจ้งมานะครับคุณผู้ชมครับ